กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะก็ ก็คือ วันนี้นะฮะก็จะมา ประกาศว่า ข่าวสารของ Touhou LostWord นะก็มีอะไรมาใหม่นะก็ซึ่งผมจะเป็น หน้าเดสก์ท็อปนะเพราะว่าคือถ้าไม่ปรับคือคือผมงงนะฮะเขาเป็นพระเขาเป็นแบบเหมือนคอมนะโอเคนะก็ก็คือผม live stream ไม่นานมานี้นะก็ ก็คืออีเวนคือแคมเปญข้อนี้มันมาตั้งนานแล้วนะก็เลยคิดว่าเอ้ยทำดีกว่าเพราะว่ามันนานเกินให้พอละเพราะว่ามันเลยมาหนึ่งวันแล้วสองวันด้วยซ้ำนะอ่ะก็โอเคทำเลยแล้วกันแล้วก็น่าจะลงคืนนี้เพราะว่าไม่ตัดต่อนะโอเคภาพไม่ชัดขออภัยนะฮะโอเคก็ นะแคมเปญที่ระลึกนะคอนโทรลลัสโวนะออกอากาศจัดขึ้นนะซึ่ง จะเปิดเป็นเวลาสี่สัปดาห์ที่มุมของเดด เดดเอ็นมอนในกายทีวี ป๊อปโบริเอฟนะกำลังออกอากาศใน บี เอส เอ นะ เอส หนึ่งหนึ่ง นะฮะก็ เหมือนถึงการออกอากาศแล้วก็อะไรสักอย่างนะคือของเฉพาะคนญี่ปุ่นนะคนไทยไม่มีสิทธิ์ได้ด้วยซ้ำ <laughs> โอเคนะก็ไม่ต้องน่าสงสารหรอกโอเคก็วันที่ออกอากาศนะก็จะเป็น เซลชั่นแรกนะก็จะเป็นวันที่เจ็ดเวลาประมาณเอ่อ สามทุ่มครับ อย่าเชื่อครับขอเวลาญี่ปุ่นจะ จะจะประมาณเอ่อตอนนี้คือของญี่ปุ่นประมาณห้าทุ่มนะส่วนเราของประเทศไทยก็จะประมาณ เอ่อสามทุ่มนะคือ ถ้าเราแบบ คนญี่ปุ่นนะจะบวกสองชั่วโมงคือเวลาของคนไทยนะ จะประมาณห้าทุ่มของญี่ปุ่นนะห้าทุ่มโอเคก็อย่าคิดส่วนวันสองก็คือวันอังคารเวลาเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม วันวันอังคารที่สิบสี่นะคือ ก็วันที่สิบสี่วันอังคารหรือเปล่าไม่แน่ใจนะขออภัยไม่รู้นะวันที่ยี่สิบเอ็ดนะแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดนะก็คือใช้ประมาณสี่ครั้งนะก็ แต่วันสุดท้ายนี่มันก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะอ่ะเหมือนเดิม มันจะเป็นวันอังคารหมดเลยนะดูสภาพแล้วใช่ไหมอ่าน่าจะเป็นวันอังคารหมดเลยนะ ระยะการกระจายกระจายแคมเปญแล้วก็เป้าหมายทุกคนที่ระบบ ในเวลาแรกก็จะเป็นเหมือนเหมือนแจกแจกกันใช่ไหมเหมือนแจกกันใช่ไหม งั้นเดี๋ยว ดูก่อนว่าถ้าผมทำได้เดี๋ยวผมจะน่าจะบอกบอกรายงานนะแต่ถ้ามันทำไม่ได้อาจจะไม่รายงานไม่บอกคลิปด้วยนะอาจจะมาบอกตอนที่กลาง แบบสุกกระชาประมาณนี้นะโอเค อะไรวะมันมันบิน โอเคแนะนำแนะนำโปรแกรม F F โม ช่างแม่งไม่สน โอเคแสดงจะมีการแสดงอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวก็ จะดูก่อนครับว่ามีอะไรบ้างแต่ยังไม่จบนะอันนี้คือแค่คร่าวๆเฉย เฉพาะแบบ อะไรอะไรสักอย่างนะ อืมโอเค ต่อไปก็จะเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยขอจะเปลี่ยนภาษากันนะ โอเค โอเค ต่อไปนะจะเป็นเกี่ยวกับปัญหาที่เกมไม่คืบหน้าแล้วเลิกเกมตอนนี้นะ โอเค เกมคือเกมยังมีปัญหาจริงเช่นเคยครับ อัปเดตวันที่หกกรกฎาคมก็คือวันนี้คือวันที่หกหรือวะเปล่าวะวันนี้คือวันที่หกใช่ป่าวะหรือวันที่เจ็ดวะไม่แน่ใจนะลืมละใช่ไหม <laughs> โอเค ก็เราได้ยืนยืนยันปัญหาว่าเกมนี้ไม่คืบไม่คืบหน้าเลยนะ ก็เริ่มทำงานในเทอมเทอมเทอมนี้เทอมนี้ไลนะบางตัว คือบางตัวอาจจะแบบต้องปรับปรุงนิดหน่อยนะ ก็คือแผนวางนะ คือจะแก้ไขปัญหาระยะระยะเออขออภัยนะ ระหว่างการบำรุงรักษาในวันที่แปดวันที่แปดก็คือพรุ่งนี้เปล่าวะวันพุธเปล่าไม่แน่ใจใช่ไหม <laughs> ลืมนะ คือผมเป็นคนที่ความจำลืมค่อนข้างจะบ่อยมากนะ ขออภัยนะ โอเค ก็เกี่ยวต่อไปเกี่ยวกับเอ่อมาตรฐานของบ่มเพาะเหมือนเช่นเคยครับ อ่า ปัจจุบันถูกถูกจัดขึ้นนะธรรมะยูซาจิปะทะเคมปายนะ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม เหมือนไอ้นี่เหมือนเดิมครับ อีเวนต์เก่าครับ ก็ไปแล้วกันนะ อีเวนต์เก่าเขาไม่สน ต่อโอเคครับ ก็มาถึงอีเวนต์ใหม่นะฮะ อีเวนต์ใหม่นี่ก็ค่อนข้างจะเยอะสมควรนะ เพราะว่าตัวละครมาใหม่เหมือนกันที่เคยครับ แล้วก็อะไรมาใหม่เหมือนกันนะ โอเค ก็มาฟังกันเลยนะ ก็อันแรกนะก็จะเป็นการบำรุงรักษาเหมือนเช่นเคยครับ ก็ในวันที่แปดนะฮะ ก็เวลาประมาณเอ่อบ่ายหนึ่งนะฮะบ่ายหนึ่งบ่ายหนึ่งนะ ส่วนเวลาการบำรุงรักษาเสร็จนี่คือไม่แน่ใจนะ ก็คือบำรุงประมาณบ่ายหนึ่งกับเก้าโมง เพราะว่า แต่ผมตั้งค่าที่สองเวลาละ คือประมาณเก้าโมงอาจจะแบบปรับปรุงละ หรือไม่ก็บ่ายสามบ่ายหนึ่งดิ ขออภัยนะ บ่ายหนึ่ง ก็อาจจะแบบว่าเขาไม่แน่ใจแสดงว่าอาจจะบางครั้งแบบว่าเอ้ยแปดโมงแม่งเลยสิบโมงแม่งเลยนะ ก็โอเคช่างมันแล้วกัน แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ต่อไปครับจะเพิ่มบทเนื้อหาของตัวอย่างจากสถานการณ์นะ จะเป็นที่ถูกมอบนะ สถานการณ์ที่ถูกส่งมอบนะ ก็เป็นตอนตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยด่านเอ้ยมันเป็นด่านแบบว่า Extra Start เหรอ คือมัน Extra Start ผมก็คิดเอ้ยมันอาจจะแบบเป็นเอ่อที่ฟาร์มใหม่นะฮะ ก็ตอนแรกคิดอย่างนี้แต่ว่าอาจจะแบบไม่ใช่ก็ได้ เอออาจจะเป็นบทของเออเซนเซนะเซนเซหรือเปล่าเซนเซนเซหรือเปล่าวะเซรุเหรอลืลืมชื่อนะ เพราะว่าผมเรียนเยอะเกิน ผมก็จำผมจำชื่อตัวละครบางตัวไม่ได้ บางครั้งก็ไม่ได้เทพเข้าดูตัวละครนะฮะ โอเค ต่อไปฮะก็จะเป็นแคมปายนะ ก็ค่าประสบการณ์สองเท่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับ ก็ในเวลาที่แปดนะครับ การรับการบำรุงรักษานะฮะสิ้นสุดก็คือวันที่สิบห้ากรกฎาคมก็มีเวลาประมาณ เจ็ดวันนะคือหนึ่งสัปดาห์นั่นเองนะก็ในช่วงเวลานั้นคุณสามารถเพิ่มประสบการณ์มิตรภาพอีกแล้วคือใครที่ได้ตัวละครเยอะนะอย่ารีบปั่น ใครที่ไม่ใครที่ไม่ขยันอย่าปั่น เอาประมาณหนึ่งก็สองก็ได้นะอย่าปั่นเพราะว่าผมเป็นรายหนึ่งที่โง่ <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้จริงจังนะฮะโอเคผมโดนไปแล้วหนึ่งลายนะโอเคก็ต่อไปก็จะเป็นเอ่อตู้นะ จัดโอ โอตาซุกิโน เอ่อ ทาซุกิฮิเมะนะก็เป็นตู้ ดาบนะก็เพิ่งเราเจอไปไม่นานมานี้นะในอีเวนต์ของกระต่ายนะโอเค ก็อยู่ด่านสุดท้ายเลยนะในระดับที่เล่นยากสุดนะฮะโอเคก็ มาวันที่แปดเช่นเคยครับหลังจากบำรุงรักษาเสร็จนะก็ ก็ไปวันที่สิบห้าเช่นกันนะโอเคก็ตู้บางตู้ก็ส่วนมากก็คือ มีแค่ประมาณเจ็ดวันนะ แต่ตู้เดียวนี่คือผมน่าจะรู้แล้วว่าตู้เดียวนี่คือมาแค่เจ็ดมาแค่หนึ่งสัปดาห์นะแต่ตู้คู่นี่ยังไม่แน่ใจว่าจะมามาจะมาคู่นะโอเค ก็ต่อไปครับเป็นคน เป็นคนรับใช้สีแดงเข้มและคนสวนสีขาวฮันแน่คืออะไรกันเนี่ย คือซากุยะกับโยโมะนะก็ ที่มีโอกาสในปรากฏของเรื่องนี้นะก็ส่วนมากก็เจอกันนิดหน่อย <laughs> ซาบารุโดโอเคก็ ส่วนนี้น่าจะเป็นตู้นะดูสภาพแล้ว นะน่าจะเป็นตู้ตู้คู่ ชื่อตู้เหมือนอย่างเทพเลยอะ คนข้ารับใช้สีแดงและคนคนส่วนสีขาวมันควรจะเป็นเด็กวิญญาณนะเด็กวิญญาณสีขาว <laughs> โอเคนะเจ็ดวันเหมือนเดิมครับก็ มาวันที่แปดกันนะฮะหลังจากเราหลังจากการบำรุงรักษาเสร็จนะฮะแล้วก็ที่สุดคือ วันที่สิบห้านะ <coughs> แสบคอ โอเคข้อบกพร่องนะก็จะปรับปรับปรุงนะฮะให้ ก็คือเราไม่สามารถเข้าได้นะเหมือนเดิมโอเคก็เวลาการร่วมมือรักษานะเหมือนเดิมที่เคยครับแจกเหมือนเดิม ห้าคิตันปิดผนึกหนึ่งพันห้านะแล้วก็วิญญาณนะก็ หมดแล้วนะก็มีแค่นี้นะก็ค่อนข้างจะ ไม่ได้เยอะอะไรมากนะคือสำหรับผมนะเพราะว่า เพราะส่วนมากเราก็โดนเยอะบ่อย นะอ่า ใช่แน่นอน นะ ตอนนี้คิดว่าจะทำอะไรก็ก็คือเก็บภาพเลยนะเพราะว่า ไม่ขี้เกียจไม่ไม่ได้ขี้เกียจนะ ขี้เกียจขี้เกียจเข้ามาเข้าออกนะฮะคือคือเลยแคปแม่งเลยตรงนี้นะโอเคก็ขอบคุณมากสำหรับใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับก็เอาไว้เจอคลิปหน้านะคลิปการเอ่อดู skill ของตัวละครนะก็ ถึงบางคนก็ดู skill มาแล้วแต่ว่าผมจะ เป็นการ react ตัวละครแล้วก็เปิดตู้เลยนะโอเคต้องรอนะโอเคก็ see you again นะครับ goodbye แล้วเจอใหม่ คลิปหน้านะทุกคนผมโอเคขี้เกียจตัดต่อนะ